มาแล้วมาแล้วร้านไหนอ๋อ ใส่ร้าน <laughs> นี่พาไปนั่นไปแนะนำชื่อร้านหน่อยค่ะ <laughs> อืม อืม โอ้ย ถือกล้องตามไม่ทันแล้วครับ นี่คือ นี่ชื่อร้านอะไร ร้านของใครเอ่ย นี่ครับ ร้านของ อีเมแซบร้านแตกนะครับ อยู่ถนนข้าวหลาม เจ้านางมาทานทุกวันเลยนะคะ บอก FC มาอุดหนุนร้าน พี่เมย์หน่อย ขอเชิญนะคะ บอกดิ
ขอเชิญนะคะ
มาอุดหนุนหน่อยนะคะ
มาอุดหนุนหน่อยนะคะ
<laughs> น่ารัก เนี่ยครับ น่ารักไหมครับ น่ารักไหมครับ โอ้ คนเข้ามาดูเยอะ